เลขากลุ่มไทยภักดีจวกมีเฉพาะคนจันไร ปราศัยและนั่งฟังการจาบจ้วงเจ้า คนดีๆเขาไม่ทำกัน ขณะปฏิยุทธ์ย้ำโชคดีแค่ไหนเกิดเป็นคนไทย หลังอานนท์ประกาศหากไม่พูดเรื่องสถาบันจะไม่ขึ้นเวที จากกรณีที่นายอานนท์นำพาได้โพสต์ข้อความใน Facebook ถึงการนัดชุมนุมในวันที่ สิบสี่ ตุลาคมว่าสำหรับคนที่บอกว่าถ้าม็อบพูดเรื่องเจ้าคนจะถอยไม่มาร่วมชุมนุม ตนเห็นว่าไม่จริงถ้าไม่พูดเรื่องเจ้าต่างหากคนจะหนี เพราะคนที่เขามาชุมนุมเขาอยากฟัง อยากสู้เรื่องเจ้า คนเขาเห็นปัญหาที่แท้จริงแล้ว วัดจากการชุมนุม สี่ถึงห้า ครั้งที่ผ่านมา ดังนั้นพูดแบบตรงๆ ถ้าการชุมนุมลดเพดานเรื่องการพูดเรื่องเจ้าลง อย่าว่าแต่คนจะไม่ไปชุมนุมเลย ตนก็จะไม่ไปขึ้นเวทีพูดด้วย อย่างไรก็ตาม เห็นว่าการเพิ่มการพูดเรื่องรัฐบาลเรื่องรัฐธรรมนูญ เรายังเน้นน้อยไป อันนี้เห็นตรงกันดังนั้นเราต้องพูดต้องเน้นเรื่องรัฐบาลเรื่องรัฐธรรมนูญให้มากขึ้นชัดขึ้น โดยไม่ต้องลดเรื่องเจ้าลง ความท้าทายนี้คือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในวันที่ สิบสี่ ตุลาคมนี้ ซึ่งประเด็นดังกล่าวนั้น ดอกเตอร์วิชัยล้ำสุทธิ เลขาธิการกลุ่มไทยภักดีกล่าวว่า พูดตรงๆได้ยินอานนท์นำพาบอกว่าม็อบต้องพูดเรื่องเจ้าคนถึงจะเยอะ ไม่มีถอยเพราะเขาอยากฟังอยากรู้เรื่องเจ้าผมว่ามีเฉพาะคนจันไรเท่านั้นที่จะปราศัยและนั่งฟังจาบจ้วงเจ้า คนดีๆเขาไม่ทำกัน แฮชแท็ก ฝนตกขี้หมูไหล คนจันไรรวมกัน ขณะที่นายสุเนศแก้วคำหาร คณะกรรมการกลุ่มไทยภักดีในฐานะตัวแทนของกลุ่มเกษตรกรเปิดเผยว่า ตนเป็นคนหนึ่งที่อยู่ในเหตุการณ์ หก ตุลา หนึ่งเก้า เคยผ่านเหตุการณ์การชุมนุมมาก่อน และขณะนี้ได้มีนักวิชาการชั่วที่กำลังล้างสมองเยาวชนคนรุ่นใหม่บ่อนทำลายสถาบันครอบครัวลามไปยังสถาบันชาติ ทั้งนี้ตนเห็นว่าอย่างไรเสียก็เป็นคนไทยเหมือนกัน ควรเลิกแบ่งฝักแบ่งฝ่ายกันได้แล้ว
ในวันที่สี่ฝนตก ปรอยๆนะครับ เรานอนอยู่ที่สนามหลวง ผมไม่ได้กลับวัดนะครับกระทั่งจนกระทั่งเกิดวันที่หกตุลาคมสองพันห้าร้อยสิบเก้า เพราะฉะนั้นสี่ถึงหกนั้น ผมอยู่ในเหตุการณ์ อันนั้นคืออดีตที่แล้วนะครับ มาวันนี้ เป็นวันที่สี่ที่โคราช หลังออกจากป่ามานะครับผมคิดว่าสิ่งที่พวกเรา ได้รับบทเรียน นะครับโดยเฉพาะ กลุ่มที่ผมยังทำงานร่วมอยู่ณเวลานี้เราเคยไปเป็นทหารปลดแอก แต่สิ่งที่ผมไม่ชอบก็คือมีการพยายามแบ่งแยกคนรุ่นเก่ากับรุ่นใหม่ นะฮะ ทั้งทั้งที่รากเหง้าสถาบันของครอบครัวน่ะเราไม่เคยแบ่งแยกคนรุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่นปู่ย่าตายายแต่ณวันนี้มีนักวิชาการชั่วชั่วที่ผมเรียกมันว่านักวิชาเกิน มันกำลังใส่ชุดความคิดให้กับลูกหลานของเราว่าการที่พวกเขาเกิดมานั้นไม่ได้เป็นความตั้งใจของพ่อแม่แต่เป็นเพราะกิเลสตัณหาของพ่อแม่ต่างหากดูสิครับพี่น้องมันสอนนะนักวิชาเกินนะ
และล่าสุดนายปฏิยุทธ์ทองประจง รองเลขาธิการกลุ่มไทยภักดีกล่าวว่าโชคดีแค่ไหนที่เกิดเป็นคนไทยเมืองไทยมีดีที่เราต้องภูมิใจเราเอาชนะโควิด สิบเก้า ได้เป็นที่หนึ่งของโลกเราเป็นประเทศที่ปลอดภัยที่สุดในเวลานี้ต่างชาติหลายประเทศต่างก็อยากมาอยู่เมืองไทยและกรณีที่จอห์นวินยูได้โพสต์ในทวิตเตอร์ว่าซวยชิบหายที่เกิดมาเป็นคนไทยนั้นนายปฏิยุทธ์กล่าวว่าคุณเข้าใจอะไรผิดหรือไม่ถ้าคุณอยู่ในประเทศนี้แล้วคิดว่าซวยก็ควรนำตัวเองไปอยู่ในประเทศที่คุณคิดว่าอยู่แล้วไม่ซวยเชื่อว่าคนไทยจำนวนมากจะเห็นดีด้วยอย่างยิ่ง แฮชแท็ก เรารักประเทศไทย
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารและสถานการณ์สำคัญ ทันทุกเหตุการณ์ พร้อมด้วยการวิเคราะห์เจาะลึกทุกข้อมูลข่าวสาร เพื่ออนาคตที่ดีของประเทศไทย จากทิศทางไทย